เผลอแป๊บเดียวเนี่ยวงการตลาดเกม
This is Steam Deck,
PC Handheld เนี่ยก็ได้
the most powerful gaming handheld in the world.
รับความนิยม เพิ่มสูงขึ้นมาแบบติดจรวดเลยนะครับในช่วงปี สอง ปีให้ หลังมานี้
Steam Deck is a full P C gaming P C
แต่ละค่ายเนี่ ยก็ขยัน กันทำหรือ
that lets you bring the games you love wherever you go.
ว่าพัฒนารุ่นใหม่ๆ เนี่ยออกมาเยอะมาก ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปยุคนู้นเนี่ยคงต้อง
Full-size thumbsticks,
ยกความดีความชอบให้กับ
analog triggers,
Game Boy ของ
user-assigned
Nintendo นะครับที่เป็นตัวจุดชนวนจุดกระแสความนิยมตลาดเครื่องเกมพกพาไปทั่วโลก หลังจากนั้นเนี่ยก็มี พี เอส พี จาก Sony หรือว่า Nintendo ดี เอส เกมพกพา สอง หน้าจอ พลิกนวัตกรรมการเล่นเกมไปทั่วโลก ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพอเรามองออกมาจากตลาดเกมคอนโซล สาย hardcore ประดับบ้านนะครับ เครื่องแรงๆ ก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันยังมีตลาด Casual หรือว่า Overall Gaming Gamer นะครับที่ขอแค่ให้มีเกมได้เล่น ได้สนุกไปทุกๆที่ที่เขาเดินทางไปไหนมาไหนก็ถือว่าตอบโจทย์แล้ว แต่การหมุนเวียนนะครับ การเปลี่ยนของเวลาเนี่ยก็ไม่หยุดนิ่ง เหมือนกับเทคโนโลยีนั่นแหละครับ การมาของ Nintendo Switch เนี่ยทำให้เราทุกคนเนี่ยตระหนักว่า Hybrid Console Gaming สามารถเกิดขึ้นได้จริง เครื่องเกมที่ซีเรียสเรื่องกราฟิกและนวัตกรรมการเล่น ที่เล่นในบ้านก็ได้ เล่นนอกบ้านก็ดี มันมีอยู่จริง มันเลยเหมือนจุดประกายนะครับให้หลายๆค่ายเนี่ยเริ่มพัฒนาฮาร์ดแวร์ของตัวเองนับตั้งแต่นั้นนะครับมาเกือบ
Appeared in stores worldwide by February two thousand twelve.
สิบปีแล้ว
P S Vita featured a powerful processor, a vibrant
และก็มา ถึงวันนี้นะครับวันที่ Microsoft เนี่ยได้จับมือกับ อาร์ โอ จี ASUS นะครับ ออกคอนโซลตัวใหม่ ชื่อว่า Xbox ROG Ally และ Ally X นั่นเองปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการมาของ Steam Deck ของ Valve เนี่ยเขย่าวงการเกม
Allow without compromise.
นะครับไปทั่วโลกเลย
Steam Deck's multi-touch display, dual trackpads, and gyroscope
เพราะมัน คือ PC Handheld ที่เล่นได้เกือบทุกเกมที่มี
bring the full power of P C gaming to your hands.
อยู่บน Steam Library แถมทั้งหมดเนี่ยมันยัง รันอยู่บนระบบ
Your Steam games are already on your deck.
ปฏิบัติการ Linux โอ เอส ที่เป็น เหมือนระบบสำหรับสาย
Just sign in and play.
Geek Tech นะครับ เขาใช้กันมานานละปัจจุบันกลับ
Go beyond playing through the game storage with a micro S D card.
กลายเป็นหนึ่งในระบบโอ เอส ที่เป็น ปฏิบัติการหลัก
You can even stream games from another P C.
สำหรับการเล่นเกมใน ปัจจุบันเลยนั่นเองครับทำไมมันถึงปัง ก็เพราะว่า Microsoft เนี่ยชะล่าใจ นั่นเองครับ
The first time a player is going to be able to
พวกบริษัท ต่างๆที่ทำ PC Handheld Console ออกมาเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยที่
the power of the Xbox experience
นอกจาก Steam Deck ที่ใช้
in their hand
Linux แล้วเจ้าอื่นเขาก็ใช้
and take it with them
Windows ของ
anywhere they want to go.
Microsoft กันหมดเลยนั่นเอง
This is a
แล้วชื่อเสียงที่โด่งดังมานานของ Windows นะครับ
It's a ruthlessly player-first,
ก็คือการที่ระบบปฏิบัติการที่มันหนักเอาเรื่องครับทั้งโปรแกรมที่ไม่จำเป็น
game-first Xbox experience.
แล้วก็ความเสถียร การกินทรัพยากรเครื่องที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายทำให้ที่ผ่านมาเนี่
Allow the without compromise.
ยประสิทธิภาพในเกม
Steam Deck's multi-touch display, dual trackpads, and gyroscope
เดียวกันนะครับ สเปคใกล้เคียงกันเกมที่เล่น บน PC Handheld เนี่ย Linux จึงเล่นได้เสถียรกว่าระบบ
bring the full power of P C gaming to your hands.
Windows นั่นเอง
Your Steam games are already on your deck.
พูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนคงจะงงนะครับว่าเอ้า
Just sign
แล้วผมจะซื้อ Xbox ROG Ally X เนี่ยมาทำไม ก็นั่นแหละครับ เพราะว่า Steam Deck เนี่ยมันทำให้ Linux ปังขนาดนี้ Xbox ของ Microsoft เนี่ยไม่หรือว่าจะยอมแพ้ อุตส่าห์ปั้นแบรนด์นะครับเกี่ยวกับเกมมาตลอดมานานมาก ไม่นานมานี้เขาเลยประกาศเปิดตัวนะครับ Windows โอ เอส ที่ทำขึ้นมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนั่นเอง โดยทำการลบพวกโปรแกรมที่ไม่จำเป็นทิ้งนะครับ พร้อมนำเอาไอเดียนะครับ โอ เอส ของเครื่องเกม Xbox มาเป็นแกนหลักในการดีไซน์ PC Handheld ซึ่งหลังจากที่ผมลองเล่นมาสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ผมโอเคเลยนะ กับประสบการณ์ที่ได้รับมา เทียบกับเจ้า Steam Deck ที่ผมเล่นๆมาเนี่ย ถึงแม้จะมีตะขิดตะขวงบ้าง ถ้าเทียบกับ Xbox Series X เนี่ย ระบบปฏิบัติการมันก็คือ Windows นั่นแหละครับ แค่มันชู ให้ตัวแอปของมันเนี่ย Xbox PC Version เนี่ยมันเด่นขึ้นมา ซึ่งที่ต้องขอบคุณจริงๆเนี่ยก็คือ amd กับ ASUS นะครับ ที่รอบนี้เนี่ยผมว่าทำการบ้านมาดีมาก ชิปตัวใหม่เนี่ยแรงมาก พอผสมผสานเข้ากับระบบใหม่ของ Windows Gaming โอ เอส นะครับ มันเลยเล่นลื่นไหลขึ้นเยอะ เป็นประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับระบบ Linux บน Steam Deck มากๆเลย ที่ผมให้คะแนนเพิ่มนอกเหนือจากความลื่นนี้นั้นนะครับ ก็คือการที่มันเป็น Windows นี่แหละครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถ access Xbox Game Pass ได้เลย โหลดเกมมาลงเครื่องได้เลยสำหรับใครที่สมัคร Subscription ไว้แล้วนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ PC Handheld ที่มีระบบ Linux ยังให้ไม่ได้ในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ และตอนนี้ทางทีม Xbox ของ Microsoft เนี่ยก็กำลังพัฒนาแอปให้มันทำงานได้ดีขึ้น พร้อมสามารถบอกได้ว่าเกมไหนเนี่ยเล่นกับเครื่อง Xbox rog Ally X ได้หรือไม่ได้ หรือเล่นได้แต่มีจุดไหนบ้างที่เราเนี่ยต้องปรับแต่งเกมเพิ่มเติม ปรับ setting ในเกมนั่นเองครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยนะครับ คล้ายๆกันกับ Steam Deck เลย เป็นการพัฒนาของตัวทีม Xbox Microsoft ที่เราเฝ้ารอกันมานานนั่นเองครับอ่ะ มันมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมยกให้เป็นที่สุดละในตลาดตอนนี้ของตลาด PC Handheld ที่เครื่องนี้เนี่ย Xbox Ally X เนี่ยก็คือจับสบายมือมากครับ และบังคับดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ ที่ผมจับต้องมา คือผมเนี่ยอยากได้เนี่ยตั้งแต่เห็น concept art ครั้งแรกละที่เห็นข่าวเลยก็คือ พอทีมเนี่ยบอกว่าเอาจอ Xbox มาหั่นแยกซ้ายขวา แล้วเอาหน้าจอเนี่ยยัดแปะตรงกลาง แค่นี้เนี่ยผมก็ซื้อแล้วล่ะครับ เพราะผมพิสูจน์มาแล้วว่าจอ Xbox ยุคนี้เนี่ยมันบังคับเกมง่ายครับถนัดมากๆ แถมสบายมือสุดๆ หลัก ergonomic ก็คือเลิศมากครับ เพราะปัญหาที่ผมมีมาสักพักในยุคหลังนะครับ ก็คือจับแล้วมันไม่ถนัดมือนั่นเอง Steam Deck เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่เวลาที่ผมบังคับอนาล็อกเนี่ยมันก็ยังรู้สึกไม่ใช่อยู่ดี หรือแม้กระทั่ง Nintendo Switch นะครับที่ตัวเครื่องเนี่ยก็แบนเกินไปนิดทำให้ต้องหักก้านรองจอมานิดนึง เพื่อให้เราเนี่ยวางมือได้ถูกสรีระนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับคือขอบคุณ Xbox กับ ASUS ROG มากๆ ที่มา way นี้ ถึงแม้ตอนแรกเนี่ยมันจะดูแปลกตาไปบ้าง แต่พอใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถูกต้องแล้วก็ถูกใจจริงๆครับ หน้าจอนั้นเนี่ยถึงจะไม่ใช่ โอ แอล อี ดี นะครับ แต่ก็มาทรงเดียวกับ Nintendo Switch ทู นั่นเอง คือมีค่าความสว่างสุดมืดสุดที่ชัดเจนดี Contrast เนี่ยไล่แสงได้ดี ไม่แย่เลยนะครับในสายตาของผม detail เนี่ยก็เห็นครบ สีไม่เพี้ยนจนหลอกตา ช่อง ยู เอส บี เนี่ยก็ให้มา สอง ช่องเน้นๆ อันนึงเนี่ยเป็นแบบธรรมดา อีกอันนึงก็คือรองรับการเชื่อมต่อความเร็วสูง ที่เราเนี่ยสามารถเชื่อม eGPU แยกได้นั่นเอง ถ้าต้องการความแรงที่มากขึ้นเนี่ยในการเล่นเกม ที่ว้าวเลยก็คือที่เราเนี่ยสามารถเชื่อม eGPU นะครับแยกได้ ถ้าในอนาคตเนี่ยเราต้องการความแรงที่มากขึ้นในการเล่นเกม ที่ว้าวเนี่ยก็คือปุ่มปิดเปิดเครื่องครับที่มันฝังระบบสแกนนิ้วมาให้ด้วย เวลาจะล็อกอินเข้าเครื่องนะครับหรือการยืนยันอะไรเนี่ยก็คือสะดวกสุดๆ อันนี้เนี่ยประทับใจเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีนะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็ถือว่า ให้มาจุกๆเลยครับ จากการทดสอบที่ผมเล่นเกม Gears of War นะครับ ภาค Reload แล้วก็ Watch Dogs Legion นะครับ มันไม่เหมือน Steam Deck ที่ผมต้องคอยพะวงลุกไปหาที่ชาร์จตลอด อันนี้เนี่ยคือนั่งเล่นได้เลยยาวๆ สบายมือมากๆ ไม่ต้องซีเรียสอะไร แถมตัว ASUS นะครับ ออกระบบให้เราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนระหว่าง Silent Mode แล้วก็ Performance Mode ได้อีกด้วย ซึ่งการปรับเปลี่ยนการใช้พลังวัตต์นั่นเอง ซึ่งจากที่ลองเล่นมานะครับ แค่ Performance นะครับ ก็เล่นได้ลื่นๆเลยครับที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สบายมาก เฟรมตกเนี่ยไม่มีเลยนะครับ จากที่ลองเล่นมา ผมคงต้องสรุปให้เพื่อนๆฟังว่านี่คือเครื่องเกม handheld จาก Xbox ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ครับ ทั้งการจับการใช้งานรวมถึงประสิทธิภาพการเล่นเกม ถ้าใครอัปเดตมาจาก Steam Deck นะครับ ผมว่าคุณจะชอบ แล้วก็ตกหลุมรักมันแน่นอน เปิดกว้างลงได้ทุกคลังเกมที่มี ไม่ว่าจะ จี โอ จี Steam Library หรือ Game Pass เลือกเล่นเลือกลงได้หมดตามใจนึก แม้ราคาเนี่ยอาจจะสูงไปหน่อย แต่ถ้าเทียบกับสเปคที่ได้มาทาง ROG เนี่ย ASUS ก็ยัดมาให้ทั้งการดีไซน์ตัวเครื่อง แล้วก็ชิปประมวลผลที่แรงที่สุดในตลาดตอนนี้ ผมว่ามันคือเครื่องเกม Handheld Hybrid ที่ตอบโจทย์ผมที่สุดตัวหนึ่งเลยละครับในตอนนี้ ทีนี้ผมว่าก็ขึ้นอยู่กับ Microsoft นะครับว่าจะพัฒนาระบบ โอ เอส และซอฟต์แวร์ของตัวเองยังไงบ้าง ให้มันตอบโจทย์การใช้งานของ User Gamer อย่างเราๆนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ได้ลองจับลองเล่นแล้ว หรือมีความคิดไอเดียยังไงลองมาแชร์กันนะครับ ถ้าใครกำลังหาซื้ออยู่สามารถกดลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้ผมได้ทำคอนเทนต์มาพูดคุยกับเพื่อนๆต่อไปครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ